ก็ให้ถามช่างเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นไงครับผมตัวฟินเรียงสวยดีไหม ฝุ่นมีการจับตัวของ blower หรือว่าพัดลมเนี่ยเยอะหรือเปล่า ซึ่งการล้างตัวท่อน้ำทิ้งเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดมีการหมักหมมเยอะๆก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของกลิ่นที่ขึ้นมาได้อยู่เหมือนกัน กิมลองให้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการล้างแอร์นะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ทำการล้างเองนะครับตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงๆว่าแล้ว เราจะต้องมานั่งรู้อะไรเหรอก็ไปตามคนอื่นมาล้างแล้ว แต่พอจะล้างแอร์ทีนึงก็มักจะมีคนมาบอกเช่นเป็นพ่อแม่มาบอกเราบอกว่าช่วยอยู่บ้านดูเขามาล้างแอร์หน่อยดูเขาล้างแอร์มันต้องดูยังไงมีอะไรที่เราควรรู้บ้างเมื่อเราไปจ้างให้คนอื่นมาล้างแอร์ ตรงนี้แหละที่เราลองแล้วจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ เพราะก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะมองแค่ว่าแค่ดูว่าเขาเนี่ยทำของเสียหายหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมีการมาหยิบของอะไรภายในบ้านตอนระหว่างเขาล้างแอร์หรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ไม่ควรจะเป็นแค่นั้นนะครับเพราะว่าเราก็ควรที่จะรู้ว่าช่างแอร์เนี่ยเขาล้างให้เราได้ถูกต้องสะอาดอย่างที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าก่อนอื่นเลยเนี่ยมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของตัวแอร์กันสักนิดนึงละกันนะครับซึ่งแอร์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนี่แหละโดยตัวที่มันวางนอกบ้านเนี่ยอันนี้มันจะเรียกว่าตัว condenser unit นะครับหรือบางทีเนี่ยบางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นตัวคอยล์ร้อนบ้างหรือจะเรียกเป็นตัวคอมเพรสเซอร์บ้างนะครับ ส่วนที่อยู่ตรงด้านในบ้านเนี่ยอันนี้ที่เราเรียกว่าแอร์ที่มันเป่าลมเย็นออกมาในที่นี้เนี่ยอันนี้มันจะเรียกว่า evaporator unit นะครับหรือว่าบางช่างเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นตัวชุดคอยล์เย็น ซึ่งตอนล้างเนี่ยก็ตัวหลักๆเลยที่เราจะต้องคุมแล้วก็ดูเป็นพิเศษหน่อยก็จะเป็นตัวคอยล์เย็นที่มันอยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละ โดยสิ่งที่เราควรต้องเตรียมตัวก่อนที่ช่างจะมาเลยนะครับนั่นก็คือเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะบอกช่างเอาไว้ว่าแอร์ของเราก่อนที่คุณจะมาล้างให้เราเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติเย็นเจี๊ยบดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพอช่างมาถึงเนี่ยอันนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยแอร์เรายังเย็นดีอยู่นะเหมือนกับเป็น keyword อย่างหนึ่งนะครับเพื่อบอกช่างว่าเฮ้ย แอร์เราไม่ได้มีปัญหานะคุณมาล้างถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเป็นที่คุณล้าง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการแชร์กันเอาไว้ว่าทำแบบนี้เนี่ยมันสามารถป้องกันได้อีกอย่างหนึ่งด้วยเพราะว่าในบรรดาช่างเนี่ยมันก็มีทั้งช่างดีแล้วก็ช่างไม่ดีแล้วก็ช่างเลวไปเลยไอ้คำว่าช่างเลวในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นช่างที่มีการตุกติกถึงขนาดที่ว่าเขาอาจจะเดินไปเพื่อทำการปล่อยน้ำยาแอร์เราออกมาได้นะครับแล้วเขาก็จะมาชี้บอกว่าเนี่ยแอร์คุณไม่เย็นแล้วคุณจะต้องทำการเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแอร์คุณยังดีอยู่ระบบมันยัง run ได้ปกติเนี่ยนะน้ำยาแอร์มันไม่ควรที่จะพร่องลงไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีการพร่องเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันควรต้องมานั่งเช็คแล้วว่าระบบตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรเสียหายแต่ถ้าแค่เติมน้ำยาแอร์เข้าไปธรรมดาแล้วมันก็โอเคแล้วก็ไม่เป็นอะไรอีกเลยเนี่ยอันนี้ไม่แน่ว่าคุณอาจจะกำลังโดนช่างเลวเนี่ยมาซุยคุณอยู่นะครับ และซ้ำร้ายเนี่ยไอตอนมาแอบปล่อยน้ำยาแอร์เนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้ไอตัววาล์วสำหรับการเติมน้ำยานี้เนี่ยมันบิดมันบี้หรือว่าปิดวาล์วไม่สนิทตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำยาแอร์รั่วแล้วก็เป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไปซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างจริงๆถ้าเป็นไปได้นะครับผมตอนที่ทำการล้างแอร์อยู่มี2คนคนหนึงเนี่ยอยู่ในบ้านอีกคนนึงเนี่ยก็ควรจะไปเฝ้าที่ตัวคอมเพรสเซอร์เลยครับซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดว่าใช้งานไปเป็นปกติเนี่ยบางคนก็อาจจะมีเหมือนกันนะใช้งานได้5ปี7ปีแอร์ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้โอเคอยู่เลยซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็อยู่กับที่การดูแลรักษากับเรื่องของทีมช่างที่เข้ามาทำงานให้เราเนี่ยแหละนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้เอาไว้ก่อนที่ช่างจะมาทำการล้างแอร์เนี่ยก็คือให้ตรวจเช็คว่าแอร์แต่ละตัวเนี่ยมีเบรกเกอร์อยู่ที่ไหนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าบ้านคุณเนี่ยมีแอร์อยู่หลายตัวมีแอร์อยู่หลายชั้นบางทีอาจจะมีการวางเบรกเกอร์เอาไว้คนละตำแหน่งคนละชั้นกันนะครับอย่างของบ้านเราอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะมีการแยกกระจายอยู่ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะไม่ได้มีการแปะป้ายเอาไว้แบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าต้องมานั่งไล่หากันอยู่นานเหมือนกันนะกว่าที่จะเจอว่าตัวเบรกเกอร์ตัวไหนเป็นของแอร์ตัวใดนะครับทีนี้มาเริ่มทำการล้างกันก็อย่างที่บอกไปว่ามันประกอบไปด้วย2ส่วนเอาส่วนที่ง่ายๆก่อนละกันนะครับผมก็จะเป็นส่วนตัวของคอมเพรสเซอร์หรือว่าตัวคอยล์ร้อนเนาะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการล้างแบบง่ายๆบางครั้งช่างแอร์บางชุดเนี่ยก็จะเป็นการแค่ฉีดน้ำเข้าไปเพื่อทำการล้างฝุ่นทั้งที่ตัวของรังผึ้งแล้วก็ที่ตัวของใบพัดแบบนี้ซึ่งแต่ว่าเขาไม่มีการแกะออกมาเลยเนี่ยถามว่ามันพอทำได้ไหม ก็ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ล้างแบบ deep clean ขนาดนั้นจะเป็นแบบนี้มันก็พอได้นะครับผมแต่ก็ต้องดูว่ามันเขาฉีดน้ำจนน้ำออกมามันใสสะอาดแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นช่างชุดที่ดีๆหน่อยหรือว่าเป็นการล้างให้มันสะอาดหมดจดเนี่ยบางทีเขาก็จะทำการถอดไอ้ตัวกรอบตรงนี้ออกมานะครับผมแล้วก็ถอดตัวใบพัดแล้วก็ทำการฉีดล้างเอามาให้มันละเอียดละเอียดอันนี้ก็จะได้ความสะอาดที่หมดจดไปพอล้างเสร็จตรงนี้เรียบร้อยก็สามารถที่จะประกอบเก็บเข้าไปเสร็จขั้นตอนของตัวการล้างคอมเพรสเซอร์ไปแบบง่ายๆนะครับโดยตัวที่ต้องเสียเวลาในการล้างเยอะๆหน่อยในการล้างแอร์แต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นที่ตัวกล่องของมันตรงนี้เนี่ยแหละโดยเริ่มต้นนะครับผมทางช่างก็จะทำการขึ้นไปถอดเอาพวกของฟิลเตอร์ต่างๆออกมาก่อนเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าบริเวณไหนที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ย แค่ตัวฟิลเตอร์ตรงนี้ก็จะฝุ่นจับมากๆแล้วนะครับไอตัวฟิลเตอร์ตัวนี้จริงๆเราไม่ต้องรอช่างมาล้างก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้แอร์มันตันเร็วเนี่ยจริงๆสามารถที่จะเปิดตัวหน้ากากแอร์ตรงนี้ออกมานะครับผมเราก็ทำการดึงเอาเฉพาะฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปทำการล้างเองเลยก็ได้นะสักประมาณเดือนละครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวแอร์เนี่ยให้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมได้มากๆแล้วซึ่งตัวฟิลเตอร์หยาบของ Carrier ตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยอันนี้ก็เห็นว่าเป็นตัวที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็แตกต่างจากหลายๆตัวในท้องตลาดอยู่เหมือนกัน ก็สามารถกรองฝุ่นกรองอะไรพวกนี้เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ จากนั้นก็จะแกะไอตัวถาดน้ำทิ้งออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวคอยล์เย็น เป็นตัว blower หรือว่าตัวพัดลมนะครับ แล้วก็แผงไฟฟ้าด้านขวาตรงนี้ละ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี trick นิดนึงนะครับ ก็ให้ถามช่างเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นไงครับผมตัวฟินเรียงสวยดีไหม เหตุผลที่เราถามอันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการบอกช่างเอาไว้นะครับผม2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือบอกว่าฟินเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันเรียงสวยดีสมบูรณ์ดีอยู่นะ อันที่2ตอนในล้างเนี่ย ล้างให้ดีๆ และทำให้อยู่ในสภาพเดิมแบบเดิมด้วย คือมันเหมือนเป็นการเตือนสติเขาด้วยไง การที่เราจะไปบอกเขาตรงๆว่าล้างระวังระวังเนี่ยบางทีเอาจริงมันก็ดูจะเสียมารยาทไปนิดนึง หรือว่าเหมือนกับเป็นการแบบไม่เชื่อมือเขา แต่นี้เหมือนกับเป็นแค่การถามยืนยันเขาแค่นั้นเองอะเนาะว่าโอเค ของเราเนี่ยยังดีอยู่ใช่ไหมยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งในเรื่องฟินตรงนี้เนี่ยจริงๆสามารถที่จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยได้นะครับว่าไอตอนก่อนที่เขาจะล้างเนี่ยเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่าหลังล้างเนี่ยเรามาดูแล้วเราตรวจสอบแล้วเราเจอว่าโห เขามีการฉีดน้ำอัดหรือว่าใช้อะไรไม่รู้ทำจนฟินเราล้มเยอะๆตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะโวยกับทางช่างได้นะครับ คือถ้ามันเป็นนิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็มีเหมือนกันที่ช่างบางคนล้างไม่ระวังเลย ฉีดแบบอัดเต็มที่บางทีไอตัวฟินต่างๆนี้เนี่ยมันอาจจะล้มจนดูเละมากๆไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะๆเนี่ยบางทีเนี่ยต้องใช้เป็นตัวหวีเพื่อทำการตั้งฟินใหม่กันไปเลยนะครับ ซึ่งไอตัวฟินตรงนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะทำความเย็นเนี่ยแหละเพื่อให้มันเย็นมากๆ แล้วก็ใช้พัดลมเป่าออกมา ลองนึกถึงถ้าเกิดว่าฟินเหล่านี้เนี่ยมันล้มมันชิดกันมันแปลกๆนี้เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องประสิทธิภาพการทำความเย็นเนี่ยมันก็จะลดลงไปนั่นเอง ทางที่ดีก็เตือนเขาไว้ก่อน อย่าให้มันเกิดขึ้นก็น่าจะดีที่สุดนะครับเสร็จจากเรื่องของฟินแล้ว อันนี้เราก็ชวนคุยทางช่างต่อนะครับ ถามเข้าไปเลยครับผมว่า ฝุ่นมีการจับตัวของ blower หรือว่าพัดลมเนี่ยเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการเตือนช่างว่าเฮ้ยล้างตัวของพัดลมตรงนี้เนี่ยให้มันดีๆเด้อเพราะว่าช่างบางคนเนี่ยก็จะใช้วิธีการฉีดแล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆตามแรงฉีดน้ำนะครับแต่ว่าถ้าจะให้สะอาดจริงๆเนี่ยควรจะต้องทำการจับพัดลมเอาไว้แล้วก็ค่อยๆฉีดนะครับผมเพื่อไล่เอาฝุ่นออกให้หมดก่อนโดยใบพัดตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆคือหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อมันก็สามารถที่จะถอดออกมาล้างได้นะครับที่เราคุยมาเนี่ยเห็นว่าของทางมิตซูเนี่ยโดยมากก็สามารถที่จะถอดออกมาล้างได้หมดเลยซึ่งมันก็ทำให้สามารถล้างได้สะอาดหมดจดมากกว่านะครับรวมถึงไอ้ตรงโพรงกระรอกหรือว่าไอ้ตรงส่วนพลาสติกด้านหลังตัวใบพัดตรงนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลยเนาะว่าเมื่อไหร่ที่เราถอดออกมาเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีเป็นคราบสกปรกซึ่งมันก็คือฝุ่นที่มันโดนความชื้นของน้ำต่างๆเหล่านี้เกาะเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับผมการที่เราถอดไอ้ตัวใบพัดออกมา เจอตรงโพรงกระรอกนี้ก็จะได้เช็ดทำความสะอาดได้แบบสะอาดหมดจดไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องคอยเช็คด้วยเนาะว่าเขาจะทำการฉีดล้างตรงนี้เนี่ยให้ได้สะอาดหรือเปล่าเพราะว่าก็มีเหมือนกันนะครับผมช่างบางคนเนี่ยก็แค่ฉีดให้เหมือนกับแค่ล้างๆไปนี่แหละสุดท้ายมันก็จะไม่ค่อยสะอาดจริงๆสักเท่าไหร่นักแต่เรื่องของการถอดพัดลมตรงนี้ออกมานะครับผมก็เห็นว่าให้ระวังกันนิดนึงลองประเมินตัวของช่างที่มาทำงานให้เราหน่อยละกันถ้าเกิดว่าเป็นช่างที่ดูแล้วชำนาญการหรือว่าเป็นช่างของแบรนด์เองเนี่ยอันนี้ก็น่าจะปล่อยให้ทำได้ถอดออกมาได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดูแล้วเป็นช่างมือใหม่ก็ไม่แน่ว่าการที่ไม่ต้องให้เขาถอดออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการรักษาคุณภาพของตัวแอร์เราเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณถอดออกมาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เนี่ยตอนใส่กลับเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปไม่ดีไม่ลงล็อกเนี่ยพวกลูกยางอาจจะบิดหรือว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาเช่นเรื่องของเสียงต่างๆอะไรประมาณนี้นะขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเอาแค่คุมให้เขาฉีดล้างแบบประณีตประณีตหน่อยค่อยๆล้างเอาให้มันสะอาดเลยเนี่ยจริงๆก็น่าจะที่จะเพียงพอเหมือนกันกับอีกเรื่องนึงที่น่าจะรู้เอาไว้นะครับผมก็คือพอบอกแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับให้เขาถอดเอาใบพัดออกมาแบบนี้ได้ทุกเครื่องทุกยี่ห้อนะเพราะอย่างของเราที่ใช้เป็นตัวของ Carrier อยู่เนี่ยอันนี้ก็เห็นว่าไม่สามารถที่จะถอดเอาใบพัดตรงนี้เนี่ยออกมาล้างได้นะครับเพราะว่าตอนที่เขาทำประกอบมาตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะประกอบให้ตัวใบพัดเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกับตัวของเครื่องไปเลยถ้าเป็นแอร์อย่างเช่นมิตซูอย่างนี้เนี่ยเห็นว่าจะมีการฉีดจากคนละที่กันนะครับแล้วก็เอามาประกอบกันเนาะตรงนี้มันก็เลยทำให้ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันยังสามารถถอดประกอบอะไรพวกนี้ได้แล้วก็ล้างได้ง่ายกว่าดีกว่านั่นเองแต่อย่างที่บอกนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะช่างเขาเป็นคนฝากบอกมาว่าเป็นแบบประมาณนี้ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่ายี่ห้อที่คุณกำลังจะซื้อเนี่ยสามารถถอดออกมาล้างได้แบบเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ก็ควรจะต้องถามตั้งแต่ตอนที่จะซื้อนะครับว่าโอเคมันสามารถถอดใบพัดออกมาล้างได้เนาะไม่ใช่เป็นแบบ fix กลายเป็นก้อนเดียวกันกับตัวของตัวแอร์ก็ถ้าเกิดว่าใครที่บ้านนะครับผมมีเป็นแอร์ตัวไหนอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะเลาะได้เหมือนกันเนี่ยยังไงก็มาบอกยี่ห้อบอกรุ่นไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆคนอื่นด้วย ส่วนต่อไปเป็นเรื่องของตัวของถาดรองน้ำทิ้งแล้วก็การระบายน้ำนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยตัวแอร์นะครับผมมันจะมีน้ำทิ้งออกมาเรื่อยๆเนี่ยเกิดจากการที่ตัว evaporator ตัวนี้เนี่ยแหละคือด้วยความที่มันจะถูกทำให้มันเย็นใช่ไหมฮะพอมันมีของที่มันเย็นๆขึ้นมาแน่นอนว่าพอมันโดนความชื้นมันก็จะกลับ กลายเป็นหยดน้ำออกมาพอมันเป็นหยดน้ำเนี่ยอันเนี้ยน้ำมันก็จะหยดลงมาสู่ไอตัวถาดน้ำทิ้งตัวนี้เนี่ยแหละนะครับซึ่งไอถาดน้ำทิ้งเนี่ยมันก็จะค่อยไหลไปลงท่อก็มันจะเป็นตัวท่อที่ช่างแต่ละคนเนี่ยเขาได้ทำการต่อเอาไว้ไอตัวท่อตัวนี้เนี่ยอันนี้จริงๆมันควรต้องระวังตั้งแต่ตอนติดตั้งเลยนะครับว่า น้ำที่มันไหลออกมาเนี่ยมันจะต้องมี flow การไหลเนี่ยที่ดีควรจะมีระนาบของตัวท่อเนี่ยให้มันมีระนาบที่มันเอียงเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าน้ำมันจะได้ไหลออกไปข้างนอกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีการติดค้างอยู่ด้านในแต่ต่อให้ติดตั้งดียังไงเนี่ยด้วยความที่น้ำมันโดนฝุ่นแล้วก็ตัวน้ำมันเองเนี่ยมันก็อาจจะไปจับอะไรสักอย่างจนมันกลายเป็นเมือกได้ อันนี้เนี่ยเราก็ควรจะต้องให้ทางช่างนะครับผมทำการล้างให้สะอาดด้วยซึ่งการล้างตัวท่อน้ำทิ้งเนี่ยจริงๆก็จะแนะนำกันว่าให้ทำการฉีดเอาน้ำเนี่ยใส่ท่อเข้าไปนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเป่าลมตามอันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วช่วยลดการหมักหมมลดการอุดตันของตัวท่อนี้ได้เยอะมากๆแล้วครับ ซึ่งบางทีเนี่ยก็มีเหมือนกันที่ช่างอาจจะลืมหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะไม่ได้ทำให้เราเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดมีการหมักหมมเยอะๆก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของกลิ่นที่ขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งวิธีในการถามเนี่ยก็จะถามช่างไปเลยก็ได้นะครับว่าอันนี้ทำการล้างตัวท่อเนี่ยเป็นแบบเป่าลมหรือว่าแบบน้ำซึ่งแต่ว่าช่างตอบว่าเป็นแค่น้ำหรือเป็นแค่ลมมาเนี่ยก็อาจจะ บอกเขาให้ช่วยทำเพิ่มให้หน่อยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะโดยหลังจากที่เขาทำการเป่าลมไล่น้ำออกจากท่อตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆครั้งนะครับผมช่างดีๆหลายๆคนเนี่ยก็จะทำการค่อยๆเป่าลมไล่น้ำต่างๆจากทั้งตัวของ evaporator ตัวของใบพัดเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำทั้งหมดแบบให้มันแห้งไปเลยก่อนที่จะประกอบกลับไปนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะมีปัญหาว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอนะครับที่พอล้างแอร์เสร็จปั๊บเปิดแอร์มามีน้ำอะไรไม่รู้มันกระเซ็นเต็มหน้าไปหมดเลยซึ่งจริงๆอันนี้มันก็เกิดจากการที่มันมีน้ำจากการล้างแอร์ที่ค้างอยู่ในระบบเนี่ยแหละออกมาการเป่าลมเหล่านี้ก็จะเป็นการช่วยไล่น้ำเหล่านี้ให้มันออกมาได้น้อยลงกว่าเดิมได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีใต้แอร์เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอันอื่นอยู่เนี่ยโดนละอองน้ำพวกนี้เข้าไปก็อาจจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นได้เนาะโดยหลังจากที่เขาเป่าลมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เราก็สามารถที่เดินเข้าไปตรวจสอบแอร์อีกรอบนึงได้นะครับขอตรวจเช็คดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ฟินของ evaporator มีการล้มหรือเปล่ามีส่วนไหนที่เขายังล้างไม่สะอาดหรือเปล่าเหล่านี้เนี่ยก็สามารถไปตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้ได้นะครับแล้วตอนประกอบคืนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอันนี้ก็ควรทำการตรวจสอบตัวแอร์อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเขาประกอบได้ไม่ดีเนี่ยบางทีอาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเกิดขึ้นได้ทั้งที่ตัวคอมเพรสเซอร์หรือว่าตัวแอร์ด้านในก็ตามที่แล้วก็ให้ลองตรวจเช็คดูว่าแอร์ยังเย็นอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับตัวแอร์ยังสามารถที่จะสวิงได้เหมือนเดิมไหมรวมถึงมีน้ำหยดอะไรจากแอร์ด้วยไหมนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเราจะได้บอกให้ทางช่างเนี่ยแก้ได้ก่อนที่เราจะทำการชำระเงินให้ทางช่างแล้วก็กลับบ้านไปทีนี้เมื่อไหร่ที่เราได้รับหน้าที่ในการคอยดูช่างมาล้างแอร์เนี่ยเราจะได้รู้แล้วว่ามีส่วนไหนที่เราควรจะต้องดูบ้างและจริงๆการที่เรารู้เรื่องตรงนี้เอาไว้หน่อยเนี่ยแล้วคอยถามแล้วก็คอยไปดูคอยคุยกับช่างเนี่ยอันนี้ช่างเขาก็จะรู้แล้วว่าเราเนี่ยมีความรู้ในระดับหนึ่งเขาก็จะไม่ค่อยกล้าทำอะไรช่วยๆให้กับเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้ทำออกมาแล้วเพื่อนๆแต่ละคนน่าจะได้ประโยชน์จาก สิ่งที่ผมไปหามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์รวมถึงกดแชร์ไปบอกคนที่เรากำลังจะฝากให้เขาช่วยดูช่างเวลามาล้างแอร์ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาแชร์อีกหลังจากที่เราลองให้แล้วยังไงก็กด subscribe ไปกับ channel ของเราได้นะครับผม